คนที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ จะมีอาการอื่นๆนะคะ เกิดร่วมกันด้วยนะคะ โดยภาพรวมของการวินิจฉัยโรคซึมเศร้านะคะ ผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ จะต้องมีอาการต่อไปนี้ 5 อาการนะคะ หรือมากกว่า และอย่างน้อยต้องมีอาการในข้อ 1 นะคะ หรือข้อ 2 1 ข้อนะคะ และอาการเหมือนที่บอกความเศร้าที่เป็นเนี่ยไม่ได้เป็นอยู่ชั่วประเดี๋ยวประดาว แต่ต้องมีความต่อเนื่องนะคะ เนิ่นนานนะคะ อย่างน้อย 2 สัปดาห์นะคะ ซึ่งอาการดังกล่าวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเหมือนที่เราพูดถึงกันไปก็คืออารมณ์เศร้านะคะ ซึ่งอารมณ์เศร้าเนี่ยถ้าโดยผู้ใหญ่หรือว่าโรคซึมเศร้าทั่วไปนะคะ อาจจะชัดเจนเลยที่เป็นในเรื่องของอารมณ์เศร้า แต่ว่าในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะคะ บางทีก็จะมาพบแพทย์ด้วยปัญหาของอารมณ์ที่หงุดหงิดก็เป็นได้ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของความสนใจในสิ่งต่างๆ กิจกรรมที่ชอบเนี่ยนะคะ ลดลงหรือแทบจะหมดความสนใจในสิ่งเหล่านั้นนะคะ จากที่เคยชอบดูซีรีส์เกาหลี ชอบออกกำลังกาย ออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่มีความสุข ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเบื่อไปหมดเลย มันมืดไปหมด รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย ความสนใจในกิจกรรมที่เคยชอบทำเนี่ยหมดลงอย่างมากนะคะ อาการอื่นๆที่เกิดร่วมตามต่อมาได้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเรื่องน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเนี่ยอาจจะลดหรือเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะคะ ซึ่งการที่น้ำหนักลดน้ำหนักเพิ่มโอ๊ยน้ำหนักลดจังเลยช่วงนี้ หรือว่าโอ๊ยช่วงนี้อ้วนขึ้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยโล2โลขีด2ขีดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้นับนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีเกณฑ์อยู่นะคะ ว่าน้ำหนักเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่า5%นะคะต่อเดือนนะคะ ซึ่งอาการเบื่ออาหารนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็มีผลเชื่อมโยงมาจากเรื่องของโรคซึมเศร้าระบบของร่างกายต่างๆด้วยนะคะ และในกลุ่มของเด็กและวัยรุ่นนะคะ บางทีอาจจะไม่ได้พบเป็นลักษณะของเบื่ออาหาร แต่กลายเป็นลักษณะของการรับประทานที่มากขึ้นนะคะ เหมือนเขาไม่รู้จักจัดการกับความเครียดอย่างไร อาจจะใช้การรับประทานเป็นวิธีจัดการความเครียดความเศร้าอย่างหนึ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักเนี่ยมีมากกว่า5%ต่อเดือนนะคะ การนอนนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ อันนี้คือพบมากแล้วก็พบเยอะเลยนะคะ ในคนที่เป็นโรคซึมเศร้า แต่ในกลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะคะ อาจจะมีความแตกต่างบางคนที่พบเยอะนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการนอนมากเกินไป คือนอนนี่บางทีก็ไม่ได้หลับนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบหลับยาวนานหรือหลับต่อเนื่อง แต่ว่าเหมือนกับอารมณ์เศร้าเบื่อหน่ายไม่รู้จะทำอะไรก็นอนอยู่บนเตียงนะคะ หลับหลับตื่นตื่นคุณภาพการนอนอาจจะไม่ได้ดีนักนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในอาการที่พบร่วมด้วยได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ลักษณะการเคลื่อนไหวนะคะ การเคลื่อนไหวของคนเราปกตินะคะ ลักษณะในการเคลื่อนไหวทั่วๆไปเนี่ยนะคะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากปกตินะคะอาจจะรู้สึกเหมือนกระวนกระวายอยู่ไม่สุขไม่นิ่งนะคะในบางรายนะคะเด็กๆบางคนเนี่ยมาหาหมอด้วยเรื่องที่ว่าเอ๊ะเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่านะทำไมอยู่ไม่นิ่งเลยวิ่งไปมานะคะแต่เมื่อค้นหาแล้วนะคะปัจจัยหนึ่งนะคะที่เป็นปัญหาของเขานะคะคือมีเรื่องของภาวะซึมเศร้านะคะตรงนี้ทำให้บางทีเนี่ยเด็กๆออกมาในอาการของการอยู่ไม่นิ่งได้นะคะหรือในบางรายนะคะลักษณะเป็นเรื่องของการเชื่องช้าลงนะคะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็มีอาการอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงนะคะและในด้านของความคิดนะคะก็จะมีความคิดที่เป็นลบมากขึ้นนะคะมีความคิดในมุมมองที่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าตัวเองไม่มีคุณค่านะคะสมาธิลดลงนะคะการตัดสินใจต่างๆเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะคะมีความลังเลไม่ชัดเจนนะคะรวมถึงที่เราเป็นห่วงนะคะแล้วก็เป็นอันตรายที่เกิดขึ้นได้เลยก็คือมีความคิดเรื่องของ suicidal idea นะคะหรือว่าความคิดอยากตายนะคะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายเกิดขึ้นได้ค่ะซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะจะต้องไม่เกิดนะคะด้วยปัจจัยภายใต้ปัญหาเรื่องของการใช้สารเสพติดหรือโรคทางกายอื่นๆนะคะตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ในการที่นำมานะคะเห็นถึงอาการแล้วก็วินิจฉัยผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ